ครับโอเคนะครับ
อาจารย์คะหนูขอถามอีกข้อหนึ่งอะค่ะ
อ่าได้เลยครับ
พอดีหนู บูชาปู่พญานาคอยู่อะดีไหมคะ
อ่าอย่างนี้ก็โอเคแล้วถูกแล้ว
ครับ
อ่า
บูชาอย่างนี้ก็ถูกแล้วปู่อนันต
ได้นะฮะ
ค่ะ
นาคราชบูชาได้
ค่ะ งั้นขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
อ่าขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เป็นไงครับปู่อนันตนาคราชเนี่ย
ปู่ฤาษีอนันตนาคราชน้องอ้นเคยเห็นฤาษีที่พระนารายณ์ที่นั่นแหละอนันตนาคราชตนนี้ท่านมาเป็นที่เป็นเป็นที่นั่ง
ครับ อ๋อ ก็คือมี
เนี่ยเห็นนารายณ์ปฐมศิลป์ไหมนั่นแหละอนันตนาคราช
ครับ ก็คือมีมีเขาเรียกว่าหัวของพญานาค
อ่า อ่าพญานาค
ไม่จบไม่สิ้นอย่างนี้อาจารย์
ใช่นั่นแหละพญานาค
อันนี้ผมแปลจากจากชื่อเขา
อ่า ใช่เป็นพญานาคที่มีฤทธิ์มีอำนาจมีพลังมีบารมียิ่งใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญนะ
อนันตนาคราช ครับ ครับ
ที่ที่สำคัญใครที่ไหว้คนปีมะโรงปีมะโรงปีมะเสงเนี่ยบูชาแล้วจะดี
ครับ ฮะ โอเคนะครับอาจารย์
อ่าหมดหมดเวลาอีกแล้ว
หมดเวลา แมงวันมาทางนี้แล้วอาจารย์
ทำไมว่า
มันมาทางผมแล้วเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยคำคมเช่นเคยนะครับการบริหารตนเองคือสิ่งที่ที่ต้องทำก่อนที่จะบริหารคนอื่นนะครับอันนี้จากอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยนะฮะผมหยิบมาจากทวิตเตอร์นะฮะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถรับชมได้
อ่า
วันเสาร์และอาทิตย์นะครับเสาร์และอาทิตย์ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา
ใช่
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีจนถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ
วันนี้เบรกช่วงสองก่อน อืมช่วงสองอ่าช่วงสองยังช่วงสองเอาหมดเวลาเดี๋ยว
ช่วงสอง อ๋อโอเคเราพักกันสักครู่ก่อน
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงอีกอีกช่วงหนึ่งสมบัติผัดอ่าสมบัติผัดกันชมช่วงสาม
อีกช่วงนึง เอาสมัครก็ชมช่วงสามนะครับแล้วพบกันครับ
อ่ายัง ครับผม
ครับตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายนะครับยังไม่จบนะครับรายการของเรานะครับท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์
ครับผม
สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ถึง สามนะครับและ เอส เอ็ม เอส ที่ สี่ แปด สาม แปด สาม แปด แปด ครับอาจารย์อันนี้เป็นช่วงสมบัติผลัดกันชมครับ
ครับผม สมบัติผลัดกันชมก็ปู่ฤาษีก็
ครับ
ทยอยจัดส่งไปแล้วช่วงนี้ไปรษณีย์มันน้ำมันท่วม
น้ำเริ่มค่อยๆท่วมแต่ละ
ต้องรออ่า อ่าตอนนี้มีเข้ามาเดี๋ยวจะจัดทยอยจัดส่งให้จัดส่งให้ตรงนี้ไปแล้วร้อยกว่าฉบับแล้วนะตั้งแต่ที่รายการที่มาที่มาทำที่เนี่ย
ครับ อืม ครับ ไปแล้วใช่ไหมฮะ แล้วอาจารย์แจกปู่ฤาษีไปถึง
แจกปู่ฤาษีไปน่าจะประมาณสิบสิบกว่าท่านไปแล้วตอนนี้
กี่องค์แล้วครับ สิบกว่าท่านไปแล้วนะฮะ
สิบกว่าท่านแต่ว่าบางท่านก็มาเอาที่สำนักนี่จะเห็นว่าหล่อเหลาเอาการปู่ฤาษีปู่ฤาษีนารายณ์เนี่ยปลุกเสกวันเปิดโลกปลดหนี้
ครับ ฮะ ครับ หมดแล้วยังอาจารย์ที่อาจารย์จะแจกฟรีฮะ
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่นะฮะ
หันหันหันสามร้อยหกสิบองศารอบๆแล้วก็เปิดตูดฤาษีให้ชม
ครับ อันนี้นะฮะ
อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้จัดส่งก็มีทยอยมาเนี่ยปู่ฤาษีนารายณ์
นี่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง นะฮะ ปั๊บนะครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละแล้วจะเขียนด้านข้างจะเขียนว่าเลยเราปลดหนี้รวยเงินล้านด้านข้างด้านข้าง
ครับด้านข้างอันนี้คือ
อ่าอันนี้รวยเงินล้านเห็นไหม
รวยเงินล้านนะครับอันนี้ก็ปลดหนี้นะครับ
นารายณ์ อ่าปลดหนี้อันนี้สร้างน้อยมากไม่กี่ร้อยองค์เองแต่แจกไปแล้วประมาณเจ็ดสิบกว่าองค์
ครับแล้วนี่ ครับ
อันนี้แจกอันนี้จะแจกสิบองค์เดี๋ยวจะเอามาแจกในรายการห้าองค์เพราะว่าแจกไปข้างนอกลูกศิษย์ขอไปแล้วห้าองค์
ครับนี่นะฮะ
เดี๋ยวจะมาแจกเดี๋ยวจะเอออืมโอเคครับผม
อันนี้ โอเคนะครับ
แล้วจะมีแบบธรรมดาอันนี้จะจานหน้าจานหลังอ่าฝังไว้เลย
ครับ อ่า อันนี้คือ
อันนี้แบบพิเศษฝังเหล็กไหลอันนี้แจกไปแล้วห้าองค์มาที่สำนักมากันเยอะอยู่ก็แจกไปประมาณเจ็ดสิบกว่าองค์แล้ว
อาจารย์แจกไปแล้ว ครับ ฮะ ครับแล้วท่านผู้ชมที่ส่ง
ไอ้องค์ที่
เอส เอ็ม เอส เข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวจะให้
อันที่ยอแจกไปยังครับ
อันนี้ต้องน้องน้องส้มยังไม่เอาใบเดี๋ยวเอามา
ครับอืม
เดี๋ยวจะเอามาบอกรายชื่ออันนี้แจกแต่ก็มีมาที่สำนักมาจากไม่ว่าจะมาจากที่
แจกแน่ๆไม่ต้องห่วงนะฮะ
ที่ไหนนะขอนแก่น
ครับ
มาจากขอนแก่นมาจากชลบุรีมาจากระยอง
ครับ
มาจากเออเยอะมามาจากหลายแต่ละที่มาเยอะ
โอ้โหจริงๆอาจารย์ถ้าจะไล่เนี่ยเกือบทั่วประเทศแล้ว
รู้สึกมาเยอะมาเยอะอาจารย์ก็ก็มาคนละมาจากนี่ด้วยแถวฝั่งธนด้วยก็มา
ครับ อืมฝั่งทนโอ้ยัง
อ่าฝั่งธนก็มาก็
ยังพอมีเวลา
ก็แจกแจกกันไปเนี่ยปู่ฤาษีนี่ต้องบอกว่าแรงอ่ายังยังงวดที่แล้วงวดนี้งวดนี้
ครับ งวดนี้ผ่านไปแล้ว
วันนี้ก็มีศูนย์ศูนย์สี่นี่แหละแต่มันเข้า
ศูนย์สี่ที่เข้าเลยฮะ
อ่าศูนย์ศูนย์สี่มันเข้าสี่ศูนย์
ครับอืม
ก็ยังดีมีลูกศิษย์ถูกบ้าง
อืม
มีลูกศิษย์ถูกโทรมาถูกอ่าคนละนิดละหน่อยนะอย่างพี่ชัยวุฒิที่โทรมานะถูกนะ
ครับ ครับ ถูกใช่ไหมฮะ
อ่าพี่ชัยวัฒน์พี่ชัยวัฒน์อ่านะถูก
พี่ชัยวัฒน์เอาพี่ชัยวัฒน์ด้วยเลยฮะโอ้
ถูกนะถูกนะวันนี้วันนี้นั่งดูอยู่ถูกด้วย
ฮะ ไม่รู้ ไม่รู้พี่เขานั่งดูอยู่หรือเปล่า
อ่าถูกสี่ศูนย์ถูกสี่ศูนย์วันนี้ที่ให้ที่ให้ศูนย์ศูนย์สี่ไปแล้วเขาก็ไปตัดเล่นสองตัวศูนย์สี่สี่ศูนย์อ่ะถูก
ฮะสี่ศูนย์ อืม ตัดเลยได้เลยนะฮะ
อ่าเขาตัดเล่นก็ถูกกันอยู่และที่สำคัญปู่ฤาษีนี่แหละนารายณ์แล้วมีแบบธรรมดาให้บูชาสามร้อยบาท
ครับ ครับ
เขาบอกว่าอุ้ยให้ถูกบูชาถูกมากปู่พระอิศวรมุนีเทพแบบเนี้ย
ครับ
อ่าพระนารายณ์ทรงสุบรรณนารายณ์ขี่ครุฑเนี่ย
อืม ครับ
นารายณ์ทรงสุบรรณเนี่ยข้างล่างเนี่ยนารายณ์ทรงสุบรรณเนี่ย
ฮะ
แล้วก็จะเห็นว่าจะมีพระแม่ธรณีอันนี้ก็ให้ออกให้ออกบูชาแล้วให้บูชาถูกมากสามร้อยบาทให้บูชาถูกใครที่
ครับ ครับ สามร้อยเหมือนกัน นะฮะ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับติดต่อเจรจาจะมีความมั่นคงในชีวิต
อันนี้ช่วยความมั่นคงใช่ไหมฮะ
ความมั่นคงความสำเร็จโชคลาภบูชาพระแม่ธรณีจะสำเร็จและที่สำคัญก็จะมีแร่เหล็กไหล
ครับ ครับ อืม
ในแช่ในน้ำผึ้งอันนี้ขวดเนี้ยขวดสีดำเนี่ย
นี่ใช่ไหมฮะ
อ่าเนี่ย
จะยกให้ดูแล้วกันนะครับ
อ่าอันนี้ขวดสีดำนี่อ้วนขึ้นนะตอนที่เอามาแช่นี่ยังเล็กๆอยู่เนี่ยพอเอามาแช่แล้วทำพิธีปลุกเสกเนี่ย ท่านจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือนรักยมเลยอ่ะ
เอ๊ะอาจารย์อย่างนี้จะใหญ่กว่าฝาขวดเลยนะเนี่ย
ใช่จะจะเริ่มโตขึ้นกินน้ำผึ้ง
ครับ
ไอ้นี้ไอ้อ่าใช่นี่แร่แร่เหล็กไหลให้บูชาแค่พันเดียวเรียกเรียกทรัพย์เรียกเงินทองหน้าที่เป็นพลังจักรวาลแร่เหล็กดูดเหล็กไหล
โอ้ใหญ่กว่าฝาขวดเลยอาจารย์ ฮะ อาจารย์เหล็กไหลนี่ชอบน้ำผึ้งเหรอครับ
ใช่กินน้ำผึ้ง
ครับ
นี่แช่ด้วยน้ำผึ้งนี่ลูกศิษย์น้ำผึ้งก็เอามาถวาย
ครับ
น้ำผึ้งแท้แล้วจะเห็นว่าเอ๊ะบางท่านจะมองอย่างในจอเอ๊ะอะไรมัดผ้าสีชมพูน้องอ้นบอกอะไรนะ
พจมาน
อ๋อพจมานเนี่ยซูมมาซูมมาที่พจมานเนี่ย
เออ ผมเห็นเป็นเปียเลยอาจารย์เอออาจารย์เอาพจมานมาเลย
ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยเนี่ยพจมาน
นะฮะ
นะอ้วนพูดแต่โอ้โหจิ้มลิ้มเลยอาจจะเห็นน้ำมันเนี่ย
นะ ครับ
ไอ้เนี่ยสุดยอดแห่งอ่าสุดยอดด้านมหาเสน่ห์นั่นคือ
นี่นี่มหาเสน่ห์
น้ำมันอ่าน้ำมันอินคู่กรรมเทพสมสู่
ครับใช้ยังไงครับอาจารย์นี้
อันนี้ อันนี้แค่พก
แค่พกไม่ต้องไปเปิดฝาน้ำมันมา
อันนี้ต้องบอกว่า อ่านี่
มาทำอะไรใช่ไหมฮะ
ไอ้เนี่ยที่อ่าอันนี้ให้ซูอ่าเอาให้หยิบหยิบให้ดูอันนี้
ครับอันนี้คือข้างใน
ให้ถ่ายมาให้ถ่ายถ่ายเนี่ยข้างในที่บรรจุ
ครับอันนี้คือด้านในนะฮะ
ก็คือจะมีรูปผู้หญิงผู้ชายกอดกันจะผูกด้วยผ้าสีชมพูไอ้นี่คือรุ่นพิเศษ
ครับ
ทำพิธีปลูกเสกได้อ่าสามสี่ประมาณสี่สามสิบแปดขวดนี่จะจานตะกรุดคู่ชายหญิงตะกรุดกามเทพชายหญิงคู่
ครับ ครับ
และจะยันมหาเศรษฐียันณจิกแตกอกแตกบรรจุแล้วก็ใส่ในว่านร้อยแปดบรรจุในน้ำมันเนี้ยโอเคครับผม
ครับอืมไม่ต้องเปิดเอาน้ำมันมาใช้นะอาจารย์แค่แตะน้ำผากเฉย
อ่า ไม่ต้องแค่พก แค่พกเฉยๆแล้วก็บรรจุลมหายใจแล้วก็อธิษฐานแล้ว
ครับ
แล้วไม่ต้องห่วงเลยโอ้โหแรงมากอันนี้ด้านความรักด้านเมตตาด้านมหาเสน่ห์เนี่ย
ครับ
อันนี้คือด้านเขาเรียกว่าองค์พ่อกามเทพ นี่ต้องบอกว่าสุดยอดแห่งเมตตาให้นี้ให้บูชาแค่ขวดละพันถือว่าไม่แพงมีปลุกเสกได้ตอนนี้แตกไปเจ็ดขวดก็คือใส่พานเอาไว้ปลุกเสกเชิญครูบาอาจารย์เชิญกามเทพลงด้วยธาตุกสิณ
ครับ อืม ขวดละพันนะฮะ ทำไมอาจารย์ ครับ
จู่ๆเนี่ยขวดแตกไปเจ็ดขวดยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ฮะ
อยู่ในขวดแบบนี้ทำพิธีปลุกเสกนี่แหละน้องโอนคือจุมวลสารว่านร้อยแปดทั้งหลายทั้งปวงขวดระเบิด
ครับ อืม
ขวดแตกไปเจ็ดขวดตัวนี้ต้องหาขวดมามาเปลี่ยนเหมือนกัน
ครับโอ้โห
ต้องเอาไปต้องบอกว่า
ค่อนข้างแรงนะฮะ
แรงมากๆแล้วความรักต้องสุดๆใครที่มีปัญหาเรื่องความรักขอแนะนำอันนี้
ครับ แนะนำนะฮะ
เอาไปบูชานี่ดารา ดารานางเอกระดับนางเอกใช้อยู่
ใช้อยู่นะฮะ
ลูกศิษย์อาจารย์ระดับนางเอก
แต่เราเปิดเผยไม่ได้อาจารย์เอ
เปิดเผยไม่ได้เป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงดังมาก
อเปิดเผยไม่ได้ ครับ
ดังมากประจำช่องเลยต้องบอกว่าดังจริงๆเนี่ยใช้อยู่ความรักโอ้โหไม่ว่าจะเป็น
อืม นะฮะ
หลายท่านดาราเอาไปใช้หลายท่านต้องบอกความรักในแฟนก็หนุนดีมากเอาเวลาหมด
ครับ อาจารย์ อย่าหมดเวลา
เอาเวลาหมดอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวเคารพธงชาติต่อนะฮะอาจารย์
อืมครับผม
ท่านผู้ชมนะครับสามารถที่จะติดต่อทางทีมงานเราได้นะครับที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง สาม นะครับ เอส เอ็ม เอส ที่ สี่ แปด สาม แปด สาม แปด แปด นะครับคำคมวันนี้ก็
อ่ะว่าไปแล้วอ่าพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วนะ ไม่เป็นไร
อันนี้
นะครับอย่าลืมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยสตาร์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับเดี๋ยวเราจะพบกันในช่อง พี อาร์ ดี ห้า และไทยสตาร์ทีวีนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีจนถึง
ใช่ครับผม
สิบแปดนาฬิกานะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมและอาจารย์ชินกฤษณเทพต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ